อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้มาทำเมนูคลีนคลีนน้ำน้ำนะเป็นต้มยำนะครับ ก็ต้มน้ำนะแล้วก็ใส่ข่านะครับ ก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้เครื่องต้มยำปกติเลยนะ ก็หอม จะใช้หอมเป็นหัวหรือว่าเป็นหอมใหญ่ซอยแบบผมก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ผมใส่พริกไปเลยส่วนหนึ่ง เป็นพริกสดนะครับ เดี๋ยวรอจนเดือด จีดีก็ที่ไม่ค่อยทำเมนูต้มเพราะว่า มัน มันต้องปรุงรสเยอะนะน้ำมันถึงจะออกรสชาตินะฮะ โอเคนะ นี่เปิดเพลงพอดีอีกข้างบ้านสุดยอดไปเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดือดยังเร่งไฟได้เลยนะครับ ก็รอจนกว่าจะเดือดใครเอาไปทำตามอะไรกันยังไงก็ได้ก็ มา เล่าให้ฟังบ้างนะครับว่ากินได้เปล่าก็รอให้มันเดือดนะครับมันเดือดช้าจัง เดี๋ยวมันเดือดเราจะใส่เนื้อสัตว์ไปนะครับ อ่าถ้าเกิดใส่เนื้อสัตว์ไปตอนที่ยังไม่เดือดนะก็มันก็จะคาวง่ายนะครับโดยเฉพาะพวกปลาพวกอะไรพวกนี้ อ่าแต่วันนี้ไก่คงไม่เป็นไรมากนะครับ แต่ว่าก็รอใส่พร้อมเหมือนกัน <laughs> มันจะสุกเร็วโอ้โห อนุความร้อนมาถึงกล้องกันเลยทีเดียวก็กอข้ามไปเลยนะครับหน้ามันสามนาที นาทีที่สามพอดีนะฮะ เราจะได้ น้ำเดือดโอเค พอน้ำเดือดนะครับใส่ไก่ลงไปวันนี้เราใช้ไก่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ค่อยๆใส่ก็ได้นะมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ ร้อยห้าสิบกรัม โอ้โห แคลอรี่ก็ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งหมดเดี๋ยวรวมเครื่องปรุงด้วยก็ประมาณโอ้โหไข่หั่นไก่ไว้เนี่ยเรา ชิ้นใหญ่มาก ก็ประมาณไม่เกินสองร้อยแคลอรี่นะรวมเครื่องปรุงแล้ว เดี๋ยวรอให้เดือดนะฮะ ระหว่างนี้ก็ ใส่นี่ได้เลยใบมะกรูด ใบมะกรูด ให้หอมนะครับแล้วก็อันนี้เป็น มะเขือเทศ มะเขือเทศ อ่าเดี๋ยวเรารอเดือดแรงอีกนิดนึง โอเคพอไก่ดูท่าก็จะสุกแล้วนะครับใส่อันนี้เราวันนี้เราใส่เห็ดฟางด้วย โอ้ไงรุนแรง แล้วก็เราจะปรุงรสนะฮะ ด้วย น้ำปลานะฮะ ก็ถ้าเกิดใครทำพวกต้มยำเนี่ยที่ต้องการรสจัดเนี่ยนะให้แนะนำให้ใช้น้ำปลาพวกโลโซเดียมนะครับ โอเคแล้วเราก็จะต้มยำต้องเปรี้ยวใช่ไหมวันนี้เราใช้น้ำมะขามเปียก ใครไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวก็ได้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ตัดน้ำตาลนิดนึงนะนิดเดียว โอเค ตัดน้ำตาลนิดนึง แล้วก็จริงๆพริกเนี่ยเราใช้พริกพริกสดตำก็ได้นะแต่ผมชอบชอบใช้พริกพริกป่นนะพริกขั่วนะป่น นะ เผ็ดไม่เผ็ดก็ตามชอบเลย โอเคเดือดแล้ว อ่าทุกอย่างก็ รอแป๊บหนึ่งนะ อ่าคอยดู ลองมันล้นนะครับ โอเคไก่สุกแล้วแหละนะครับไก่สุกแล้วใส่สุดท้ายนะเป็น ผักชีฝรั่งนะ โรยไป แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการตักใส่จานครับไปตักใส่ชามใส่จานกัน โอเคเตรียมชามนะครับแล้วก็ ตัก ใส่ไปเลย ตักน้ำใส่ก่อนนะถ้าตักน้ำใส่ก่อนมันจะหก อืมอืมนะ น่าน่ารับประทาน เยอะมากเลยนะ เห็ดนี่ก็แคลอรี่ค่อนข้างน้อยนะใส่ไปเลย อ่าโอเคพอเนื้อหมดแล้วก็เทน้ำลงไป เห็นไหมสวยงามนะครับ ตรงกลางนิดหนึ่งก็จะ โรยพริกไทยป่นสักนิดหนึ่งโอ้โหไม่นิดละเยอะ แล้วก็สุดท้ายนะ ใบ ผักชีฝรั่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับต้มยำ นะ ใช่ได้ไหมโฟกัสไหม น่ารับทานนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์เยอะๆนะครับอาหารคลีนครับสวัสดีครับ